บัดดีค่ะทุกคนบัดดีเลยอ่ะวันนี้นะคะมาพบกับแม่หมอออมมี่นะคะวันนี้เราจะมาในหัวข้อสั้นๆนะคะ ความในใจของเขาคนนี้ที่เราสื่อจากไพ่นะคะเขาคิดถึงคุณไหมเออเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะแน่นอนค่ะเชื่อมั่นในตัวแม่หมอเชื่อมั่นในไพ่ออราเคิลสำรับนี้ของแม่หมอด้วยนะคะแล้วเลือกการ์ดตรงหน้าได้เลยค่ะหนึ่งค่ะสองค่ะสามค่ะเลือกเลยค่ะ อ่ะเริ่มกันเลยนะคะใครที่เลือกการ์ดกองที่หนึ่งนะคะแต่แตนเรามาดูเลยนะคะว่าคนนี้เนี่ยว้าว my god ในใจเขาตอนนี้ไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะในใจเขาตอนนี้คุณอย่าประมาทกับคุณกองที่หนึ่งนะคะเพราะคุณกองที่หนึ่งนี่เจ้าชู้มากเวอร์เออเขาเองก็หวาดระแวงอยู่แล้วนะว่ากลัวคุณจับได้เออกลัวเรารู้อะไรประมาณนี้ว่าเขาคบซ้อนอยู่นั่นเองนะจ๊ะอันนี้รักสามเศร้าเราสามคนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะใครที่เลือกกองที่สองไว้นะคะในไพ่ กองนี้คืออะไรเอ่ย กองนี้คุณกับเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกันหรือนานๆเจอกันที่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่เอาจริงๆเขาคิดถึงคุณไหมในใจเขาก็คิดถึงคุณอยู่นะอาจจะมีข้อปรับปรุงในบางอย่างระหว่างคุณกับเขาอยู่บ้างที่อาจจะต้องปรับตัวเข้าหากันแบบนี้ก็ได้นะคะในใจเขาในตอนนี้ก็อาจจะเป็นประมาณว่าเอ่อนึกถึงคุณอยากเห็นหน้าคุณอยากกอดอยากอะไรที่แบบมันมากมายไปกว่านั้นก็ได้อะไรแบบนี้คือเนี่ยคือการหลงไหลอะไรประมาณนี้ <laughs> เคลิบเคลิ้มเอาไปฝันเอาไปนอนนึกถึงอะไรประมาณนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะการ์ดใบที่สามคุณกองที่สามนะคะเขาคิดถึงคุณไหมตอนนี้เอาเป็นว่าในใจเขาตอนนี้อาจจะมีเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้างอะไรบ้างแต่ในใจอ่ะเขาคิดดีนะ เขาก็ยังไม่ลืมคุณนะหรืออาจจะซุ่มไปทำเซอร์ไพรส์ถึงขั้นแต่งงานก็ได้ เขาเองทบทวนอารมณ์ การกระทำเขาระหว่างคุณกับเขาทุกๆเรื่องในช่วงนี้ว่าอ่าเขาเป็นยังไงคุณเป็นยังไงเอามาแบบเก็บรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะที่จะปรับปรุงปรับแก้แก้ไขให้มันดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะอ่าโอเคจบกันไปนะคะสำหรับช่วงนี้เขาคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่าโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะเป็นค่าครูตรงนี้นะคะใครอยากดูส่วนตัวก็ inbox มาที่เพจได้เลยนะคะสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ